ตดี๋ยวไฟเนาะที่<อ>ว่าเย็นสบายหรือร้านเนาะทุกคนราคาเก่าร้อยเก่าสิบสี่บาทนั่นทุกคนเบาเ<ด>มน <EN> ใส่กับอยู่อยู่เตียงเต<ร>ียงสี่ครับรครับนี่ทุกคนเตียง นี่เนาะทางนี้ก็เป็นทางไปห้องน,น้ำเนาะแ้วก็เฮาสิรามาัถยางผ่านไปตูโบกีอื่นใดด่านทึ่งของรถไฟนี่เกี้ยงสะอาดงามตาเนาะยางสะอาดเลยจะมีจอบอกต่างๆเลยหอดใจหอดใจเวลาปลายทางทุกอย่างเนาะสิบอก แมต่ห้องน้ำที่ว่ามีคนเขาหรือบ่มีคนเขามันกระสีบอกเนาะทุกคนน,นี่ก็เป็นเตียงที่เบาเม่นชสจะนัง่งนอนกับเนาะทุกคนห้ากระสีไ้เบิงนะ้งเนาะแต่ละอันกระสิมีหมอนแล้วก็มีผ้าหมนะ่มเนาะ ถือว่าความสะอาดในบ่อให้เป็นห่วงเลยทุกคนแต่ละมือถือว่าิ่นซักแล้วิืนกระิเอามาใส่ถุงแบบห้แบบสะอาดสะอาดใ้เนาะแล้วก็มีนามขวดนึงถ้าเฮาอยากมีของถ้าเขามีของกินมีอาหารเฮาก็เอาออกมากินได้ทุกคนออกมาตั้งเป็นโต๊ะเนาะเขาสามารถพับขึ้นเป็นโต๊ะอาหารได้บอนี้เนาะเอากด กดออนออฟได้นะปิดไฟเปิดไฟได้สายสาดตอนนี้เขาไหวเครื่องเนาะเกีียวรถสิออกเนาะประมาณแปดโมงสารหาเนาะรือว่าสองถุ่มยี่สิบหาทุกคนเนาะคือว่าเจ้าหน้าที่รถไฟของพ่นแล้ก็การ เทตุเหตุของ่นคลายๆกับการบริการสนามบินเลยนะทุกคนถือว่าผนขางลู่ลาเนะาะตอนนี้ก็เป็นผ้ากั๊งนะทุกคนเป็นผ้ากั๊งเวลาเวลานอนเราก็ปิดผ้ากั๊งเอาเพราะว่ารถไฟเพิ่นจะบ่ได้ปิดไฟเนเานะ นจะบดนติดไฟถือว่าสบายสบายการเดินทางนอนไปแบบนอนบานพักเลยนะทุกคนแบบนอนโรงแรมไปเลยเ<อ>บานนำก็ถือว่าขังแหละของเพิน่นการนั่งรถไฟ <c oughs> เดี๋ยว <c oughs> เามาถามเบาบุญนำเนาะความรู้สึกเพิ่นเป็นจะได้<อ>การ ขึ้นรถไฟไทยครั้งแรกเป็นจะได้พวกคุณซื้อขึ้นรถไฟไทยคั้งแรกนี่ขี่รถไฟมากอะไรรูปแบบอยู่แต่ว่าเตียงนอนโอเคแล้วสะดวกสบายเคยเคยเคยเห็นรถไฟแบบนี้บ่ทางไหนนี่เคยเคยเขาบ่ครั้งแรกครั้งแรกเลยคังแหโอ้รู้สึกจะได้รู้สึกว่ามัน มันโอเคถึ่งวัาสิราคาอาสิสูงไปน้อยนึงแต่ว่าแตโอเคเดี๋ยวสูงกับราคาอยู่สูมกับเงินที่เยาเสียร์กัอยู่เดี๋ยวเอาถามมาถามเพิ่นตอนเพิ่นหอดเนาะว่าเพิ่นสิรู้สึกแังไหนว่ามันโอ๊คว่ามันสิหนุ่มมันสิโอเคบ่กับความรู้สึกในการนั่งรถไฟครั้งแรกของเพิ่นกับความสะดวกหลายๆอันเนาะคือเฮาเบิ่งนี่แหละทุกคนสิมีห้องน้ำมีจอประมวลผลบอกผลทุกอย่างอา รถส่งใจเนาะมื้อนี้เฮาคือว่ามาทันรถไฟคือว่าที่เฮาจองไว้ตั้งแต่วันที่12เนาะเฮาจองรถไว้ทุกเนคือแบบตอนนี้เฮาไปเมื่อคืนแล้วก็ที่ว่าโอเคแล้วเนาะส่งใจเมืกี้อาวเนาะฟาวแลนเกือบบ่ทันเนาะแค่แต่ได้รถแค่แต่เฮาลัดรถแท็กซี่ได้ทุกคน แล้วก็บอกเพิ่นเลงให้เพิ่นเลงมากนี่เลยหรือว่าขืนทางด่วนเลยชิวเสียด <c oughs> นี่ก็จะเป็นวิวด้านหลุมทุกคนยามขํงคำขึ้นเนาะอยู่ที่สถานีกลางบางสอหรือว่ากรุงเทพอภิวัตนลาก่อนเดอกรุงเทพมือหน้าสีกับมาใหม่ ไปก็มีอาหารอีกเนาะมีอาหารที่ว่ามันขายแก็เป็นของอาหารเนาะเมื่อกี้เพิ่นเอามาให้เฮาเบิ่งลนะให้เหลือเมน,นูเนาะถ้าว่าถ้าว่า,าเฮาวเสี่ยงยังล่ะแล้วก็สั่งเพิ่นเนาะเห็ดแล้วแล้วเพิ่นสิมามาเรียกเพิ่นเนาะซีมาเอิ้นเนาะ ยาบเบงกุนว่าอาหารในการกินอาหารยู่ในรถไฟอของห้องรังแรกสิเป็นจักไดทุกคนสุดยอดไปเลยมาในขังนี้เนาะคือว่าสบายสบายขนาดมาเท่านี้เนาะบาไม่ใส่ติดใจบ <c oughs> ่อยากเมื่อเลยแต่ว่าต้องได้กลับเนาะทุกคนเพราะว่าพระระาชาทีของห้อง็มีลายยางเนาะอีกฝูง หาเงินหาครับมาแลว้วมาเนี้เ่าก็ใส่กับก็เาต้องเลยกลับไปหาเงินแต่มือหนาเน่าจริงชิมาใหม่ทุกคน,กคนตอนนี้เขาจะมาเอิญน,นะพนักง,งานมาเอิญแหละให้ไปรับประทานอาหารไปกินอาหารทุกคนเพราะว่าัสดนเห็ุแล้วเนาะ ทุกคนไปเบิ่งกนะก่อนกินอาหารนะไปเบิ่งน้ำกันีรีวิวให้เบิ่งครับสำหรับการกินอาหารไเบิกอาหาเป็นยังไงทว้าวทุกคนมาเบิ่งหานะของอาหารทุกคน ตัวสามนาจะเป็นต,ตัวนี้ตัวนี้หละสามถึงห่าไงอาหารสองคนอาหารเนาะที่เขาสั่รสงรออีกเก้าสิบบาทสิบเป็นของอาหารเลยทุก นี่ทุกคนอหารที่เาสั่งเนาะสขาทีนี้เนาะมีนัดเนาะพวงกับท่นี่ทั้งอันนี้นาที่มีทั้งสูนําให้เนาะให้เาสิกินกันเนาะ น้าตาอาหารแบบเเต่เสร็จแล้วกันทุกคนสำหรับโบกี้นี่ก็จะเป็นโบกี้อาหารเลยสุดยอดเลยทุกคนพร้อำกับครั้งแรกต้องการขึ้นรถไฟแบบ รูราอลังการเลยมีแจวมีอาหารเป็นอาหารตีบาไม่นใจโบเคยกินเคยกินดีนะแต่ว่าบบเคยกินเลยอ๋ออะไรกินอยู่ยังบินเนาะสายไปสายมากเลยใชนน้ั้มสุดสบาย

แต่ว่อร่อยอร่อยแต่ว่าแต่ว่ารู้สึกว่ามันมันได้เยอะอยู่นะเนี่ยแจานใหญ่มากเลยอันนี้คือชุดแบบนี้หรอครับอ๋อมันจะรวมกันทุกอย่างเนาะนื้สตว์เาด้อสตชุดหอนเนเฉียบปะมึงน้องท่านสองเนะท่านที่รท่านทิ่รัก้่อย แปดร้อยเก้าเก้าสิบแบบแปดร้อยเก้าสิบว่าอร่อยเนาะแซ่บแซ่บอาหาอาหารครับอาหารมันจะเป็นแบบไข่ไข่อาหารอาหารเลยนะทุกคนคืออยู่เพื่อนนะสะดวกสบายนี่เนาะแบบว่าเทาสามารถมาหลายคนแบบสามารถคือเขามีห้องประชุมเนาะเขามีห้องประชุมกันได๋อยห้องแซลเขื่อนห้องแล้วนี่ สามารถมานางเหานางล้มกันได้นะทุกคนสเนียเยี่ยเื่อนคุ้มเนาะน่าจะออกเนาะคุบบุบนางรถมีหลายหลายคนเนาะปกติเป็นคนลาวคนไทยเย่อมคนท่านผู้ว่ามีรถไฟที่ว่าเดินทางจากกรุงเทพกันน้องไข่น้องไข่ที่ว่ามีความสบายสำมดีเนาะบางคนเ เอาแอบชูพี่นองชาวไทยฟั่งนั่งก็คน้ยะมาัถามมากขึ้นนะวอแม่น้มีไหมว่าไป็นคนบัไม่ถึงไม่ถึงแค่ไม่ถึงชาวจีนมวนมวนน้องมืนี่เบาหนำกับโคตี ซีอูเกมซีอูกตตใครทำหนักอยู่วะบอกติดอีกบอลอีกขามไปยังไปหองเขาคนอ่ะโรคไหมลรกโรคเนี่ยคุณไปอีกหนาวจริงๆเว้ยหนาวดีทุกคนเดีวทุกคนเข้ามาเข้าห้องน้ำมาเพิ่งห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำเนาะเป็นห้องน้ำเพื่อใส่สบายดูลาเวลาเรเาห้อง,งไม่ใช่ห้องน้องนี่ทุกคนห้องน้ำเนาะเวลาเ้างเอกไฟมันก็จะเปิดปัปด๊บรถนะทุกคนนี่ทุกคนโอ้โว่าสะอาดขนาดทุกคนสะดวกสบายเนาะ ได้ที่บานยังบ่เคยมานังหรือว่มามาขี่รถไปก็ลองมาใส่บริการมึงเน,นาะทุกคนสะดวกสบายคือว่าสะดวกสบายหลยทุกคนนี่เนาะกดปุ่มเพื่อเนากดปุ่มแล้วมันสะหัง,งนี่เนาะทุกคนโอ้ที่บาสุดยอดเลยเวลาเฮากดปุ่มนี่เนาะปุ่มตัวนี้จะเป็นโตโต้ตโกดสักโขทุกคนโต้โกดสักโขเนาะ แก็ทั้งตัวนี้เป็นบอลทีมคิงาเนาะทุกคนทั้งคิงาแล้วก็มีขาอนามัยเนาะมีทิชชู่ให้อยู่นี่ทุกคนโอ้สะดวกสบายมีเครื่องมีน้ำยาล้างมืออีกเนาะเอากดน,นี่เนาะทุกคนน,นี่เอาก็จะล้างมือได้พอคักๆสะดวกสบายขนาดทุกคนสำหรับผู้ได้ที ហូស្កជ្ត៉ o, ork, ូល jest ព័� invers scarf ឡើំបាថ់ព័រាឆ្រឿ្សើ l l i n g r e g n i z e ្ត្រ มีปุ่มสีแดงทุกคนก,คนกดปุ่มเพื่อแจ้งพนักงานสุกเฉินเท่านั้นอ้สมุิว่ามีเหตุให,ห้เหตุตัวนยังนอนทุกคนแต่ว่า,วา,ามีายัยงเกิดขึ้นหรือว่าตู้ของน้าเข้อออกบอดได้ยังเอากดเนาะทีว่าพนักงานจะมาสวยอ้อมาตรฐานสุดยอดกรุณารักษาความสะอาดเนาะสำหรับผู้ในดะที่มาใช้บริการกนะรักษาความสะอาดสอยกันนะทุกคนอ้ ครได้อดอกชุดหน่อเลยนะความสบายยัข้าไปบอลบอลฮานอยนาทุกคนคุมตัวนี้ฮะบอลเปิดประตูได้ทุกคน แล้วเขาก็ตกคนมานั่งเนาะที่ว่าเตียงที่เพื่อนจะเก็บมาเป็นตังเนาะเก็บมาเป็นตังทุกคนนี่ก็เป็นขังที่สองเนาะที่ว่าเขานาั่นงเต่นั่งรถรถไฟแบบนี้เนาะทุกคนสุดร <c oughs> ู้ว่าสุดยอดเลยอันนี้เขามาถามความรู้สึกของเบ้าหน้่มเนาะที่เพื่อนได้นั่งรถไฟ ขังทมิตเนาะนั่งรถไฟแบบนอนขังทมิตนี่เป็นจได้บ่อน้ำอุ้ซึกเป็นจได้นนั่งรถไฟสะดวกสบายดีสะดวกสบายนอนสบายนอนจนที่ว่าโอเคโยนที่ว่าการนอนรับบ่คืนนี่นอนรับดีบ่ฟันผอมละฟันพอมนะยอดเนาะทุกคน คือว่าเวลาผึ่นเก็บเตียงดันบนเนาะคือว่าสวยงามเนาะมันสิเป็นแบบคือคือแบบเพดานตกแต่งเลยนะสำหรับเพดานดันบนเนาะทุกคนสวยงามขนาดเ<ห>จอกันสวีกันเนอะเจอกันทีมีายามสองเบียงจันทุกคนอันนี้เฟ <c oughs> ียสเหนอย ของแะอของท่านนลงที่ถูกต้องและรบถมาขณะิตเก้ารสักขบล้นโปรชความระมัดระวังด้วยนะคะของคุณค่ะถองคายนชที่เช็นลองี้ตอนนี้หอดสถานีหนองคายและทุกคนตอนนี้เราก็ับหอดสถานีปลายทางน้องคายและทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ับสิลงจากรถไฟแล้วเนาะ ลงขายแล้วลงจากเครื่องบินได้ระบบสุดยอ ทุกคนเบิ้งรถทั้งเบิ้งรถข้างนอกก็คือสิบลค an, co ือบรูร <qu> ้านทุกคนแต่ว <qu ick> ่าทางในมันรูนี่ก็เป็นสถานีรถไฟน้องคายเนาะทุกคนเชื่อหรือ่ชื่อนะ เชื่บรรยากาศเนาะทุกคนอยู่ที่ด้านน้องไข่ก็คนร้ายเนาะ ตอนนี้เขากำลังยางมาจากสถานีรถไฟเนาะเป็งเบาทิวเราเราเห็นตูงลิงเ,ลเป่ง <c oughs> เลยก็ยู่คองปืนกุ๊กกระเบนลินเรื่องใหม่